9 นำตัวผู้ต้องหาทั้ง 4 คนในคดีฆาตกรรมนายภาสกรคงสวัสดิ์อายุ 19 ปีฝังดินอำพรางศพในป่าบนเทือกเขาบรรทัดจังหวัดพัทลุงและบังคับข่มขืนแฟนสาวในสวนยางพาราอีก 2 วันก่อนจะใช้อาวุธปืนยิงและมีดแทงจากนั้นได้นำร่างไปโยนทิ้งเหวแต่ว่าทางผู้หญิงนั้นรอดชีวิตมาได้เนี่ยนะครับหลังจากที่ผู้ต้องหา 2 คนหลบหนีก็ได้เข้ามอบตัวกับทางตำรวจสภ.หลังสวนจังหวัดชุมพรเมื่อวานนี้พร้อมทั้งยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาว่าได้ร่วมกันฆ่านายภาสกรและข่มขืนแฟนสาวจริงเนื่องจากเกิดความแค้นส่วนตัวหลังจากที่นายภาสกรได้เคยคบหากับน้องสาวของตนแล้วก็ทิ้งไปจึงได้ชักชวนเพื่อนอีก 4 คนมาร่วมกันก่อเหตุหลังจากที่กินน้ำใบกระท่อมจนเกิดอาการมึนเมาแต่ไม่ทราบว่าผู้เสียหายกำลังตั้งท้องอยู่ได้ 3 เดือนด้วยครับ
ก้าวแตงทีก่อนครับ ผมพอยิงไม่ได้ผมก้าวแตงทีจึงว่าผมออกจากแตงกันทีมักลูกก็ไปยิงเหลาอีกนัดครับ
แล้วมีการข่มขืนผู้หญิงไหม
เมีย
ข่มขืนทั้งสี่คนเลย
ครับ
ส่วนผู้ร่วมก่อเหตุอีก 3 คนที่ประกอบไปด้วยเยาวชนหญิงสาวทอมแล้วก็ผู้ปกครองอีก 1 คนนั้นจะมีการเรียกตัวมาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับหากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับก็มีผู้ต้องหาในคดีนี้เบื้องต้นเนี่ย4 คนแต่ว่าทางผู้เสียหายที่เป็นหญิงสาวเนี่ยบอกว่ามีคนที่เป็นผู้ร่วมรู้เห็นในเหตุการณ์นี้เนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยนะครับทั้งหมดอย่างน้อย 7 คนก็เหลืออีก 3 คนนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็จะเรียกตัวมาสอบสวนครับ